เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยพบผมกัน zealotsx Mobile วันนี้อยู่กับ Umamusume นะครับ Pretty Derby ผมเนี่ยอยากทำคลิปเกมนี้มานานแล้วนะครับ
日焼けには気をつけています。肌荒れや炎症を起こすわけには参りませんから。
แน่นอนว่าไม่มีใครจ้างนะครับ ก็ถ้าใครที่เป็นชาวม้าสาวแล้วผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้หรือว่าพูดคุยกันได้นะครับ โดยเกมเนี่ยก็ได้เปิดมากว่าอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ
悲願達成への思い、
ผมก็ได้ทำการลองเล่น และวิจัยกับพี่ๆที่เล่นมา
目白家としての
4 ปีนะครับทำให้ผมเนี่ย
勝負服をまとうと
ก็
決意を新たにさせられますわね。
พัฒนาความรู้มาทำคลิปได้แล้วนะครับ โดยผมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าโอ้เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ <laughs> ก่อนที่จะทำคลิปรีวิวเนี่ยผมก็ได้ทำการปั้นม้ามากมายนะครับ
鍛錬か積み重ねは大事だわ。
แล้วก็คัดมาเฉพาะม้าที่ผมชื่นชอบ แต่ไอ้ที่ม้าที่ชื่นชอบเนี่ยมันดันเป็นเกือบทุกตัวนะทุกคนดูสิฮะ โอ้โห เรียกว่าอีกนิดเดียวมันจะครบทุกตัวแล้วในณเวลาที่อัดคลิปนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยก็จะเห็นว่าผมเนี่ยไม่มีแค่ในส่วนของคนเดียวครับ <laughs> maruzensky ครับที่ผมไม่มีนะ แต่ที่เหลือเนี่ยเราก็จัดมาหมดแล้วนะครับ ทุกคนดูตัวยันตัวรีวิวตัวดาว 2 ดาวเนี่ยผมก็อัพเป็น 3 ดาวเกือบหมดแล้วด้วยนะครับ แต่วันนี้ครับเราจะมารีวิวในส่วนของน้อง mejiro McQueen นั่นเองนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยชอบน้องเป็นพิเศษเลย แล้วก็ระยะการวิ่งน้องเนี่ยมันจ้าบมากๆเลยนะ ถามว่าวันนี้เราจะมาสอนปั้นน้องในแบบไหนก็คือ ผมเนี่ยจะปั้นน้องเป็นวิ่งนำครับ ถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะครับ mejiro McQueen นะครับ ก็เป็นม้าทางไกลนะครับ เรียกได้ว่าถ้าหากว่าดูในระยะวิ่งแล้วเนี่ย ระยะวิ่งเนี่ยจะอยู่ที่ medium และก็ long นะครับ หรือว่าวิ่งสามารถวิ่งสนามที่มันค่อนข้างกว้างหรือไกลได้นั่นเองนะครับ แต่จะไม่ถนัดวิ่งสนามระยะ sprint หรือสนามไมล์นะครับ ถนัดวิ่งพื้นหญ้าครับ ไม่ถนัดวิ่งพื้นโคลนนะครับ ก็เรียกว่า <coughs> เป็นมาตรฐานทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ส่วนสไตล์การวิ่งเนี่ยน่าสนใจมากๆ คือที่เราจะมาพูดวันนี้นั่นเองนะครับ สไตล์การวิ่งเนี่ยก็จะเป็น pace หรือว่าเป็นพวกวิ่งตามนะครับ กับวิ่งนำได้นิดหน่อย แต่ใช่ครับ ปั้นไปปั้นมาน้องถนัดวิ่งนำนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาสอนแนะนำการวิ่งนำโดย skill ของน้องนะครับ skill แรกนะครับ ชื่อ The Duty of Dignity นะครับ โดย skill นี้เนี่ยก็จะเรียกว่าเพิ่มความเร็วในส่วนของ corner สุดท้ายนั่นเองนะครับ corner สุดท้ายก็คือโค้งสุดท้ายนั่นเอง แล้วก็จะมี skill ติดๆมานิดหน่อยนะครับ Stamina to spare หรืออะไรให้ซื้อได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูตัวที่ผมปั้นเสร็จแล้วอีกทีหนึ่งนะครับตัวที่ผมปั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนเรากดไปที่ back นะครับ แล้วก็กดไปที่ Veteran
鍛錬か。日々の積み重ねは大事だね。
umamusume นะครับในหน้าของ Enchant เราจะไปดูตัวที่เราปั้นเอาไว้ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าตัวที่ผมปั้นเอาไว้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ ตัวผมปั้นเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เน้น stamina ถึง 900 เลย แต่ว่าถ้าหากว่าผมย้อนได้เนี่ยผมจะลด stamina เหลือแค่เพียง 700-800 ก็พอหรือน้อยกว่านั้นนะ เพราะว่าน้องเนี่ยวิ่งไหวแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้คือการทดลองนะครับ เราก็เลยจะเอามาให้ดูนะครับ แล้วก็หลักการเลยคือคุณต้องทำให้น้องเป็นวิ่ง front ได้นี่ เห็นไหมฮะ โดยถ้าหากว่าพูดกันตามตรงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเว็บให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นเว็บที่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาไปใช้กันนะครับ นี่ครับ เว็บที่ชื่อว่าเกมโทระ /umamusume แล้วก็จะเป็นหน้าของ capability นะครับ โดย search ใน Google ได้เลยนะครับ เว็บนี้จะเป็นการดูว่าตัวเราเนี่ยถนัดสืบพันธุ์กับตัวไหนนะครับ โดย Mejiro McQueen นะครับ ก็จะถนัดโดยเราคลิกไปที่ recommend ตรงนี้นะ กดไปเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของเขากับ Super Creek Opera หรือว่าน้อง Rice Shower เนี่ยโตไกเทโอโกชิปหรือ rudolf เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะครับทำให้เรียนรู้สืบทอด skill ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายรวมถึงไดวะสกาเลตและอีกมากมายนะครับทำให้เราเนี่ยเลือกใส่ตัวที่เราชื่นชอบไปได้เลยนะครับ แต่ว่าเวลาที่ผมฝึกนะครับนี่ผมเตรียม career ไว้ให้ละเวลาที่ผมฝึกแมคควีนเนี่ยเราจะต้องไปปั้นตัวที่สามารถวิ่งนำให้ได้ก่อนสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งมาเล่นอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ว่าสมมติว่าผมเลือกไปที่ mejiro แมคควีนนะครับ ถ้าเรากดเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ย มันจะเรียนรู้ตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมว่าฟอนต์ผมมันยังไม่เปลี่ยนสี แต่ว่าเราเนี่ยก็จะมาสามารถเลือกได้นั่นเองนะครับ โดยเราก็มาไล่ดูครับว่าตัวไหนของเราเห็นไหมถ้าหากว่าผมเลือกสืบความสัมพันธ์จากน้อง mihono bourbon นะครับ ก็จะสามารถวิ่ง front A ได้เลยนะครับ เทียบเท่ากับความถนัดการวิ่งตามนั่นเองทำให้การปั้นของสายวิ่งหน้าที่น้องดันถนัดเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนั่นเอง เราก็จะสามารถปั้นน้องได้โหดเลยนะครับ แต่คราวนี้ทุกคนอาจจะยังไม่มีในเว็บแรกทุกคนก็ต้องค่อยๆปั้นไปก่อนเนี่ยค่อยๆปั้นค่อยๆเลือกไปเล่นไปเรื่อยๆ เล่นสาวๆไว้หลาย ๆ ตัวนะครับทำให้น้องเนี่ยสามารถมีสไตล์การวิ่งได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับเห็นไหมเราก็สามารถเลือกได้เนี่ยโบโลบงเนี่ยจะสามารถส่งน้องไป A ได้ riceshower ตัวผมเนี่ยก็สามารถวิ่ง front ได้ เพราะว่าอะไรครับ ทางขวานะครับ การเรียนรู้แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนน้องตัวนี้ออกก่อนเห็นไหมครับ แล้วผมใส่เข้าไปใหม่ ถ้าหากว่าผม เอาตัว prototype ผมเนี่ยวิ่งใส่เข้าไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาให้ดูอีกตัวหนึ่งครับ เอาที่มันไม่เหมือนเดิม ให้เป็น pace ในส่วนของ front วิ่งนำนะครับอันเนี้ยเห็นไหมวิ่ง rate เพิ่มไม่มีผลอะไรจาก D เป็น C ไม่ควรนะครับ วิธีการปั้นเนี่ยทุกคนก็สามารถเลือกปั้นน้องตามนี้ได้เลยเห็นไหมครับ เราก็มาดูว่าเนี่ย bourbon บางตัวก็ไม่ได้เพิ่มวิ่ง front เห็นไหมครับ แต่โบโลบงตัวนี้เพิ่ม เราก็มาดูนะครับ ลองเลือกไปดูจะเห็นว่าทางขวาเนี่ยเห็นไหมฮะ front runner 2ดาวเนี่ยก็เพียงพอนะครับเนี่ย front runner ทำให้น้องเนี่ยสามารถส่งแมคควีนเนี่ยเป็นวิ่งในส่วนของวิ่งนำได้ ถามว่าแล้วตรงนี้มาจากไหน เวลาทุกคนฝึกเสร็จเนี่ยมันจะ random ดาวตรงนี้มานะก็ทุกคนก็มาดูว่าทุกคนเนี่ยจะได้ดาวดวงไหนมา แล้วก็ เอาตัวไหนมาฝึกเนี่ยให้ดูเลยจากตรงนี้เห็นไหมครับว่าถ้าหากว่าผมใช้ bourbon เนี่ยน้องเนี่ยไม่สนิทมากเห็นไหมไม่สนิทมากเท่าไหร่แต่ไดวะสกาเลตหรือบางตัวอย่าง Special Week เนี่ยก็จะสนิทคะแนนเนี่ยมันจะสูงคะแนนในวิธีการดูยังไงนะครับดูตามนี้เลย Affinity ข้างขวาบนนะครับขวาบนเนี่ยถ้าหากว่าเป็นวงกลมวงเดียวเนี่ยยังไม่สุดนะถ้าหากว่าเป็น2วงเนี่ยน้องจะสนิทมากเลยนะครับถ้าหากว่าเราอยากจะรู้เนี่ยเราก็ลองใส่ดูอย่างเช่นถ้าน้องสนิทกับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูแบบ random ก่อนนะ TM Opera นะครับเห็นไหม Affinity ทางขวาเนี่ยเป็นไงครับเป็น2วงแล้วแปลว่าเขาจะเรียนรู้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับทำให้เรียนรู้ของ skill ตัวที่เราใส่เข้าไปต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนี่แหละเหตุผลที่เราต้องมาดูเว็บนี้นะครับเราดูเสร็จแล้วก็โอ้สามารถเลือกตัวที่เราชอบได้นะครับเรียงไปเลยแล้วก็เวลาที่เราเลือกเสร็จนะครับสมมติว่าผมเลือก TM Opera มาแล้วเนี่ยมันจะกดดูต่อได้ว่าอุ้ยแล้วรุ่นหลานของ Opera เนี่ย เป็นใครมันถึงจะเพิ่มคะแนนได้เยอะ อย่างเช่นผมมี Rice Shower กับทางฝั่งของ Oguri Cap นะครับก็จะเห็นว่าอุ้ย Rice Shower ก็สนิทนะครับทำให้รุ่นเหลนมาเนี่ยก็สนิทมารุ่นหลานเนี่ยก็สนิทกับเราเหมือนกันทำให้การสืบทอดก็เป็นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับแต่ว่าทีนี้ก็อยู่ที่ทุกคนแล้วนะครับว่าจะยังไงอย่างเช่นถ้าหากว่าผมอยากจะ test ผมอยากจะใส่ bourbon ไปนะครับเราก็ เลือก bourbon ไปนะครับไหนอยู่ไหนว่านี่นะครับ mihono bourbon นะครับเราใส่ไปปุ๊บเราจะเห็นว่าตัวสนิทอยู่ด้านล่างเนี่ยถ้าเป็น oguri Cap กับเป็นทางฝั่งของ ที่อยู่กับทาง mihono เนี่ยมันก็เพิ่มความสนิทเราเหมือนกันทำให้ Affinity ผมเนี่ยค่อนข้างดีนั่นเองนะครับเราก็สามารถปั้นได้แล้วอันนี้ stat ด้านบนมันไม่ค่อยดีเพราะมันไปบวกกัดนะครับเห็นไหมผมอยากได้ speed อยากได้ stamina มากกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็กดไปเลยนะอย่างเงี้ยถ้าผมจะมาปั้นแมคควีนใหม่เพราะว่าแมคควีนเก่าผมมันไม่ถูกใจเท่าไหร่ทีนี้การ์ดเอาอะไรดีนะครับการปั้นรีวิวตัวละครเนี่ยการ์ดขาดไม่ได้เลยอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากจะให้แนะนำการ์ดงบเยอะมากผมก็จะยืมนะครับในส่วนของ Super Creek มาอย่างแน่นอนเลยนะครับคือดาวเต็มอันนี้ผมยืมเพื่อนมานะครับก็ไป add เพื่อนคนที่ <laughs> มีการ์ดดีๆนั่นเองเสร็จแล้วการ์ดที่ผมจะใส่ผมจะไม่เน้น power เท่าไหร่นะแต่จริงๆ power ก็ดีนะสำหรับคนที่วิ่งระยะไกลแต่เราจะวิ่งนำไงเราต้องการความอึดกับความเร็วผมจะใส่ความเร็วไป3ใบเลยซึ่งจะใช้เป็นการ์ด Special Week แจกฟรีนะครับแล้วก็เป็น SR รวมถึงผมมีโตไกเทโอพอดีผมก็จะใส่ไปเลย3ใบนะครับแล้วการ์ดที่ผมขาดไม่ได้อีกใบหนึ่งเลยคือใบนี้ครับ <coughs> ผมแนะนำเลยนะครับว่าควรจะมีทัตสึนะไม่ต้องมีดาวก็ได้ครับติด ID ไว้เพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยเวลาที่เราไปลงในส่วนของช่องนั้นๆเนี่ยถ้ามีเธออยู่ด้วยเนี่ยจะลด stamina การใช้พลังงานลงนั่นเองและที่สำคัญมีอีเวนต์พิเศษที่ทำให้เราไม่ต้องนอนเราสามารถไป recreation เที่ยวกับเธอแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มพลังงานและก็ status ได้นั่นเองการ์ดที่สำคัญเนี่ยมีประมาณนี้เลยคือวิ่ง3แล้วก็ขอทาซึนะ1ส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ยให้เลือกเลยครับว่าจะเป็นในส่วนของ ไฟล์ motion เพื่อเอาไปลงเพิ่ม หรือถ้าไม่มีงบก็สามารถใช้ในส่วนของการ์ดไดวะสกาเลตใบนี้ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ด SR ผมก็ใช้บ่อยๆนะครับ อัพไปสัก สั่ง2-3ดาวเนี่ยก็เยี่ยมแล้ว หรือถ้าหากว่าไม่มีจริงๆ จะไม่เน้นในส่วนของ วิทก็สามารถใส่ในส่วนของการ์ด SR อย่างใบนี้ได้นะครับ ในส่วนของการ์ด SR ที่เพิ่มในส่วนของหัวใจนั่นเองก็เพิ่ม stamina อีก แต่ว่าเราเนี่ยปั้นรอบนี้เราจะเสี่ยงไม่เน้น stamina เยอะ ผมจะใช้ไดวะสกาเลตแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ เพื่อเพิ่ม speed การวิ่งนำให้สูงและ stamina เดี๋ยวฟุกๆไปลงในส่วนของ super creek ก็จะใช้ แล้วแต่สูตรไม่มีผิดมีถูกนะครับ คลิปนี้ลงก่อนที่จะมีการ์ดคิตะซันแบ็กมานะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะไปเลยนั่นเองนะครับ อันนี้คือแบบง่ายๆนะจริงๆแล้วเราเนี่ยต้องใส่ใจเรื่องของรุ่นลูกรุ่นหลานเพื่อเพิ่มในส่วนของ status มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็
不思議。これが黄金の力。
<coughs> เอามาเท่านี้ก่อนนะครับ ให้ดูว่าเราขอแค่ปั้นสำหรับสายเริ่มต้นสายมือใหม่เนี่ย พยายามหาตัวที่ทำให้เธอเนี่ยวิ่งนำหน้าให้ได้แล้วไปดูกันนะครับ
何から始
โดยการปั้นนะครับ เราก็หลักๆนะครับ ดูว่าอันไหนมีคนอยู่เยอะช่วงแรกนะครับ ก็เน้นไปทาง speed เน้นไปทาง stamina แล้วก็ VIT นะครับ VIT เนี่ยทำให้เราไม่เสียในส่วนของพลังงานด้านบน อ่ะ อันนี้ผมก็ลง speed ก่อน เพราะว่ามี speed อยู่ 2 ตัวเลย
始めますわ。
พอฝึกไปเสร็จเนี่ย เราก็จะ
メンバーの
ฝึกต่อ แล้วก็มาดูครับ อันไหนดูคุ้มนะครับ อันนี้เป็น speed กับ stamina stamina เนี่ยเราก็เลือกเป็น
参りましょう。
ทีหลัง นะครับ เอา speed นำเพราะว่านี่เมื่อกี้ผมปั้นไปผมจะปั้นใหม่ถูกไหมครับ ก็ขออนุญาตมาพูดเรื่อง skill หน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะงงกันแต่ว่า skill เนี่ยจะมีอย่างนี้ครับ การเล่นเนี่ยเราจะเล่นด้วยความที่เราวิ่งนำใช่ไหม เราสามารถอัพพวกนี้ได้เลยครับ เช่น skill Straight Away Acceleration ที่แบบว่าวิ่งตรงเพิ่มความเร็วอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็ถ้าหากว่ามันเพิ่มความเร็วเนี่ยก็อ่านดีๆ อย่าไปเอาในส่วนของพวก Pace Chaser หรืออะไรแบบนี้ แต่ skill Stamina เนี่ยก็จะเลือกอันเล็กอันใดอันหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าหากว่ามันตรงนะ แต่ว่า 2 อันเนี้ยมันไม่ตรง อันนี้ก็วิ่งได้แค่สนามรองก็รอก่อนนะครับ โดย skill ที่ผมแนะนำเลยเนี่ยก็จะเป็น skill ที่มาจาก super creek นะครับ ขอให้ทุกคนจำเอาไว้เลยว่าถ้า skill ของ super creek โผล่มาเมื่อไหร่ โดย skill นั้นมีชื่อว่า Swinging Maestro skill นี้เปิดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยให้ทุกคนอัพเลยเพราะว่าเป็น skill ที่ดีจริงๆ ช่วยในการเข้าโค้ง แล้วก็ช่วยในการฟื้นฟูความ stamina พลังกายในระหว่างที่วิ่งด้วยทำให้เราเนี่ยไม่เหนื่อยง่าย แล้วก็เวลาเข้าโค้งก็เข้าได้ดีนั่นเองนะครับทำให้วิ่งนำรักษาตำแหน่งเอาไว้ได้อย่างดี แต่ว่าผมเนี่ยยังปลดไม่ได้ ผมก็จะอัพในส่วนของพวก skill วิ่งธรรมดาไปก่อนนะครับ เล่น Achievement ทั้งหมดครบนะครับทำให้เราเตรียมตัวจะมาเล่น URA
すみません。どうしても力が。
ซึ่งหลายๆ คนมือใหม่ไม่ผ่านนั่นเองก็เลยรีบมาเล่นให้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เห็นไหมถ้าเอาทาซึนะมาด้วยเนี่ย ผม stamina ลดผมก็ไม่ต้องนอนครับ ใช้วิธีการคุยกับทาซึนะนะครับ ทาซึนะก็จะพาเราไปพักผ่อนเนี่ย ได้ energy ได้ mood ได้ skill ได้แล้วก็ได้ skill point ต่างๆด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมเนี่ยได้ stamina อยู่ที่ 600 กว่า ซึ่งผมพอใจแล้วนะครับ ผมก็จะอัด speed ต่อให้มันเยอะๆนะครับ 33 fail เนี่ยได้ speed 43 อันเนี้ยผมจะเสี่ยงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ 33%ไปหรือนี่นะ ได้ speed ถึง 40 กว่า เพราะลง speed 2 ลุงนะครับเดี๋ยวมาดู skill ตอนท้ายกันผมเก็บ point มาทำคลิปให้แล้วครับ 500 point ก็จะเห็นว่ามี skill มากมายนะครับ วิ่งสนามที่หาร 400 ลงตัวสืบทอดของตัวคนอื่น แต่ผมเนี่ยจับ Rushing Gales นะครับ ซึ่งเพิ่มความเร็วในทางตรงนะครับ มันจะแถม Stand Away Accelerate ด้วยนะครับ เมื่ออัพ1ก็จะได้มา 2 skill เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ ลดเวลาที่จะเสียเวลาในการออกสตาร์ตตัว อันนี้ผมก็ชอบนะ แต่ว่าจะเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่ได้รีบร้อนอะไร แต่ว่า ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรอยากจะรีบๆออกตัวกันแบบเวลาไปเล่นกับเพื่อนบางทีเล่นคนละ 3 ตัวม้าเยอะ มันแทรกออกมาไม่ได้นะครับ ผมจะมาวิ่งให้ดูแต่ว่าจะโชว์ให้ดูก่อนเพราะว่าเห็นไหมครับ ผม inspire ในส่วนของสนาม medium เนี่ยมัน S แล้วนะครับ แล้วก็ย่าเนี่ย A วิ่งนำ A ตอนนี้คือเก่งมากๆเลยนะท่านผู้ชมครับ กด skip ก็ ชนะอยู่แล้วนะครับ นี่ระดับ URA แล้วนะทุกคนชนะ 5 ช่วงตัวม้าเลยนะครับ เดี๋ยวไปวิ่งรอบชิงให้เลยนะครับ ไปดูรอบชิงกันดีกว่า ว่ามันยังไงนะครับ คือรอบอื่นๆเนี่ย mejiro ผมสบายอยู่แล้ว อันนี้ถ้าฝึกไม่ไหวก็ฝึกอันนี้ก็ได้นะ แต่ผมทำอะไรไม่ได้ต้องนอนครับ นอนแล้วก็ลุ้นฟุกเอาได้ stamina 70 อันนี้ก็คือเป็นรอบ semi-final นะครับ รอบ semi-final ก็ไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยดูผมไม่ถนัดเลยนะครับสนาม แต่ก็ที่ 1 สบายๆครับ ชนะแบบ 4 ช่วงตัวทุกคน อันเนี้ยถ้าทุกคนมาถึงตรงเนี้ยแปลว่าปั้นถูกแล้วนะครับ ปั้นแบบปั้นถูกต้องแน่นอนนะครับ คือเก่งเลยอ่ะแมคควีนตัวนี้มันแบบว่า พร้อมบวกทั้งทุกสถานการณ์ แล้วก็เนี่ยครับ เห็นไหมสุดท้ายครับ ก็อัพ speed ไปอีกก็ได้stamina 700เนี่ยพอแล้วนะครับ การฝึกครั้งสุดท้าย skill ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเอาสนามเนี่ยสมมุติว่าเวลาเรากดแข่งใช่ไหมครับ สนามเนี่ยมันหาร 400 ไม่ลงตัวก็ไม่ต้องอัพนะ สนามมาตรฐานเนี่ยบางทีมันหาร 400 ลงตัวเราก็อัพ skill นี้ได้ครับ แต่ว่าถ้าเนี้ยมันไม่ลงตัวใช่ไหมเราก็ไม่ต้องอัพก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนท้ายว่ามีอะไรนะครับ มาดูนัดชิงกันครับ mejiro แมคควีน อันนี้นัดชิงนะครับ เราก็จะได้วิ่งหน้าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แมคควีนผมสามารถชนะรอบ final ได้แบบที่ผ่านๆมาทิ้งเขาขาดนะครับ รอบนี้ไหวหรือเปล่านะครับ มาตึงๆทั้งนั้นจะมีไซเลน suzuka มีโห rudolf มี มองไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามี Special Week มี taiki นะครับ มีหมดแต่ว่าเริ่มมาเนี่ยเราวิ่งนำก่อนเห็นไหมฮะ หลักการเราไม่มีอะไรครับ กลุ่มวิ่งนำมี 3 คนนะท่านผู้ชม มี3คนเราก็ วิ่งนำไปนะครับ แนวหลังเขาก็จะวิ่งเก็บแรงนะครับอันนี้คือแล้วแต่สไตล์เลยนะแต่วันนี้เราปั้นมาวิ่งนำครับ เนี่ย สนามมันก็ 2,200 ไม่ขนามือครับ stamina เราพออยู่แล้วนะถ้า 2,200 เนี่ย ยังไงก็คือสบายๆนะท่านผู้ชม วิ่งไปครับ เกาะกลุ่มกันไปเดี๋ยวเราเร่งได้นะทางซ้ายเนี่ยเราสามารถเร่งคูณ2ได้เพื่อดูแบบเต็มๆได้นะครับทุกคน พอเราวิ่งนำไปเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าสู่โค้งสุดท้ายเราจะปล่อยนี่ครับ
rudolf 並びかけてきた。
อันติเรานะครับเห็นไหม
その後から16番外を通りまして
เอาโค้งสุดท้ายครับ
先頭を進みますが、
เฮ้ยมีคนจะแซงขึ้นมานะแต่เราต้องระวังครับ โค้งสุดท้ายนี่แหละเป็นตัวชี้ชะตาครับ
1番手は mejiro McQueen、2番手に外から
มาครับจะโดนแซงแล้วแต่ว่าทำงานก่อนครับทางฝั่งของท่าจิบชาในตำนานของเรานะครับ The Duty of Dignity Call นะครับ ไปแล้วครับขอทิ้งไว้ก่อนอีกหนึ่งนะ นี่ เห็นไหมพอจะโดนแซงเราก็ทิ้งได้โค้งสุดท้ายอีกหนึ่งทีครับนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแมคควีนถึงเหมาะจะวิ่งหน้านั่นเองนะ เป็นไง ขาดเลยทุกคนนี่รอบชิงนะ นี่รอบตึงที่สุดของคาเรียแล้วนะครับเห็นไหม ถ้าฝึกผมเชื่อเถอะว่าทุกคนจะได้แมคควีนที่เก่งมากๆเนี่ยชนะ5ช่วงตัวอีกแล้วเห็นไหมชนะ5ช่วงตัวตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับมือใหม่นะนี้ที่แบบว่าเฮ้ยโหไม่รู้จะฝึกยังไงนี่ผมฝึก fail ไปด้วยนะครับก็ไม่ได้ฝึกสำเร็จหมด นะแต่ก็สามารถจบได้อย่างง่ายดายครับเนี่ยแล้วตอนจบเนี่ยทางฝั่งของเพื่อนๆเราก็จะมาแจก status ให้เพิ่มเห็นไหมครับเพราะว่าเราเนี่ยฝึกเพื่อนๆจนเป็น max ได้เกือบหมดเช่นกันนะครับนี่นะเราจะได้ status มากมายเลยครับแบบนี้เลยครับแล้วก็จะได้ point skill มาแบบมหาศาลอย่างนี้เลยนะก็ไปเลือกอัพกันดูนะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าวิ่งเร็วไปหมดแล้วเนี่ยก็มาดูว่าตัวสืบทอดเราเนี่ยจะอัพอะไรนะครับเพราะ skill มันจะเรียนรู้เยอะไปบางทีก็ไม่ได้ใช้นะครับเราก็มาดูว่าเราจะอัพ skill ของคนอื่นไหมลองอัพตามชอบเลยนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยขอให้ฝึกให้สำเร็จแล้วไปลองเล่นดูก่อนนะครับ ผมก็ฝึก mejiro ได้ B บวกนะยังไม่ถึง A เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ลงล็อกเท่าไหร่เนี่ยแล้วก็ตอนจบเนี่ยเราสุ่มดาวมาเห็นไหมดาวเนี่ยก็ยังไม่มี3ดาวก็อาจจะไม่ได้เอาไปสืบพันธุ์ต่อนะครับแต่ง่ายๆเลยครับผมก็ปั้นมา3รอบให้ทุกคนดูเนี่ยเห็นไหม ปั้นไม่ยากครับทุกคนเอาไปวิ่งนำดูนะครับนี่ก็ฝาก mejiro McQueen สายวิ่งนำเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการเล่นเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันไปมีโอกาสทำคลิปได้เรื่อยๆนะครับชอบตัวไหนกันก็มาอวยกันนะครับสำหรับผมขออนุญาตพาแมคควีนลาไปเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ